กระบวนท่าที่สี่
อีสัตว์
มึงไอ้อีสัตว์อีเหี้ยมึงไอ้อีสัตว์มึงนั่นแหละ กระบวนท่าที่สี่
มึงเป็นใครมาหกโมงเอาลุงเอกูคืนมา ปัญญาอึ่ง แย้ทะเลทราย
มึงอะไรแย่ทะเลทรายพ่อมึงอยู่อย่างนี้เหรอไอสัตว์นี่แย่ทะเลทรายแย่ทะเลทรายแย่ทะเลทรายอย่างนี้เหรอ
ลุงเอครับเปล่าไม่ไรเรียกเฉยๆด่าผมมิดลุดตายลูกทรพี
ครับ เออพ่อมึงว่างไง เออ พ่อมึงก็ตาย
พวกเมืองเชื่อกูเหอะช่องแชทอีหน้าหนังหีนี้ลงไลฟ์ไว้แน่นอนทำทรงมาไวอีสัตว์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมของฝากนักกอล์ฟ
ของฝากนักกอล์ฟพ่อมึงเหอะ
สายไหมติดหัวครับ
<laughs> ไม่ไม่ใช่ ไม่ต้องเสือกนะครับไม่ใช่สายไหมติดหัวมึงไม่รู้จักหรอกอีเหี้ย
แต่งเป็นปราณหมอกหงอยหมอกหงอย
ไม่ใช่ปานหมอกนะมึงเลยปานหมอกหน่อยอ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีผู้ชมย้อนหลังด้วยกูรำคาญด่าแป๊บนึงนะครับ
ฮมอยหมอก ลุงเอ
ครับ
รู้ไหมว่าเมื่อไหร่ที่บอดี้การ์ดจับปืน
ทำไมอ่ะ แล้วกูจะรู้แม่มึงไหมล่ะอีเหี้ย
น้องทุย
ลองทุยพ่อมึงเหอะ
หน่วยพิฆาตอสูรเปรี้ยว
ไอ้สัตว์รีบมาทำไมกำลังชูเนี่ยแหละร้านมึงไม่วันวันไม่ทำเหี้ยเลยพากันนั่งชูวู้
น้องมุยเขมร
มึงอะมุยเขมรไอ้สัตว์มึงอะมุยเขมร เหี้ยกูเศร้าใจเมื่อวานหมอนทองแพ้ เซ็งเลยอะ
โป่งหินลกไฟ
<laughs> ใจสู้หรือเปล่ายาวไว้
กระบือฟันธุดง
ให้พ่อมึงเฉยควายกระบือฟันทุดงอะมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
มิตาอิจิโร่
มึงน่ะมิจิโร่ อีเหี้ยมึงไอ้กระบือฟันทุดงนี่ควาย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลืมเซตไอ้นี่
อึ่งอ่างปาปัวนิวกินี
เอออึ่งอ่างปลาปัวอีกกูนี่อึ่งอ่างปลาปัวนี่ เหมือนไหม
คุเหวยอย่างเบอร์
เฮ้ย จริงอันนี้สาวๆก็ชมกันบ่อยเรื่องเนี้ย เบลเลอร์
สวัสดีครับลุงคางทองหยิบฟันทองหยอด
สวัสดีครับ ครับ <laughs> อ่าคางทองหยิบ
คู่เหวยเท่าฝอยทอง รักนะครับ
เออรักไม่ต้องรักกูหรอกไม่ต้องมารักเสือกรักกู
ติ้งตอง
มึงอะติ๊งต้องอีเหี้ย สวัสดีคนดูย้อนหลังด้วยนะครับ
นินจาเต่า
ให้พ่อมึงเถอะ กูแต่งอย่างนี้มึงจะจินตาเต่าพ่อมึงไว้หมดทรงนี้เหรอ ลุยควายเอา
เอมะรึงจะเบียวไปไหนหนังสร้างมาให้ดูแต่มรึงเบียวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชังหนังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอ้นอกบท
ครับ มึงเข้าใจคำว่าคอสเพย์ไหม ชีวิตมึงอะ
กูสั่งให้มึงลงไลฟ์เดี๋ยวนี้แล้วขึ้นตอนใกล้หนึ่งทุ่มมาไวเกินไปกูไม่ชอบ
กูไม่ชอบมึงรู้ได้ไงเดี๋ยวลิเวอร์พูลเล่นกูก็ลงไอ้ควาย
มุงสิเอาจังไดนำกูบาคูวยเอลุกอีฮา
เอา
แต่งเป็นควายหรอครับ
ควายแม่มึงไอ้ควายมึงนั่นแหละแต่งเป็นควายมึงดูดิกูลงทุนขนาดนี้มึงร้องแต่งเป็นควาย
อึ่งไข่รสช็อปมิ้น
เออ อึ่งไข่ช็อกบิน
เสาหลักสายหมอย
อึ่งไข่ช็อกมิ้นพ่อ สัตว์อึ่งไข่รสช็อกมิ้นพ่อมึงเถอะ
กูว่าปะป๊ามึงยังไม่ทราบในข้อนี้นะแจ้งให้ท่านทราบด้วย
ไม่ต้องเสือก แม่งอึ่งไข่รสช็อกมิ้นมึงนั่นแหละ
มาไวหาแม่เมืองหรอเมืองจะรีบไปดูบอลหรออีสัตว์ขวาน
มาไวก็
พ่อเมืองตาย
พ่อมึงตายไอ้เหี้ย
เป้ไฮร็อกกิมิโน
เออเป้ไฮล็อกใส่กิโมโนดูมึงอะ แต่ถ้าทุกคนอยากนึกถึง energy อะ
ทำทรงบักเอซันคันคู่เหวย
เฮ้ยแต่ขอขออนุญาตหวัดดีคนดูก่อนนะครับหวัดดีน้องขุนนะครับสองห้าสามห้านะครับหวัดดีรันนะครับหวัดดีขุนเอาหวัดดีแคมมี่
อาจารย์ไข่มาลีหวนหน้าย้อมผม
ไม่ใช่อาจารย์ไข่ย้อมผมนะครับลุงเอขอถอดก่อนได้ไหมน้องกูรู้สึกอึดอัดอะ กูร้อนนะกูไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยอะ
ปอบยายนุช
ปอบยายนุชแม่มึงเหอะ หวัดดีเอ่อฟางนะครับหวัดดีเอ่อโรเบโต้นะครับหวัดดี
สองนักเตะคนไหนวิ่งเร็วที่สุดติ๊กตอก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 ผิด
เอปาเป้กับฮาเลน
เฉลยเมสซี่กับโรนัลโดขี่ซาเล้ง ปราณของฉันก็คือก็คือก็คือปราณยาอ่อน เบียวปัญญาอ่อนคุอวย
มึงนั่นแหละ นะครับหวัดดีใจสี่ด้วยนะครับ